สวัสดีครับ มาดู ม้าสีหมอกคูณสองนะครับผมทุกคน แบบเล่มนะอันนี้แบบเล่มงวดที่แล้วตรงนี้ไม่เข้านะทุกคนนะ ให้สี่เก้ามานะงวดนี้ศูนย์สามนะทุกคนนะ วันนี้ข้างบนศูนย์ข้างล่างสามเด้อ อ่า นี่ เอาให้ดูชัดๆเลย นี่หน้าปกนะครับ แล้วเรามาดู หน้าที่สองนะ ยังได้แก่ แม็กมาอย่างดีนะทุกคนนะ <laughs> ไม่ได้แก่แม็กมัน แป๊บนึงแป๊บนึง แก่แม็กกัน เดี๋ยวจะมีเลขเด็ดให้ดู นะ คนนะ โอ้ย ก็ทิ้งมัวไม่ได้ ติดเท้า อันนี้ หน้าที่สองอ่ะ คนดูเลย หน้าที่สองงวดที่แล้วบนผ่านนะครับทุกคน พลังทิพย์ ห้าสองเข้าตรงๆนะ ส่วนเอเย่นใหญ่เข้าแค่เล็กเด่นล่างสอง เวียนหวยงวดที่แล้วเข้าห้านะครับทุกคน ข้างบนนะข้างล่างหลุดนะ อ่ะนี่ อันนี้ต้องเทียบให้นะ ใครที่รอ ก็มาแคปหน้าจอเอานะครับ ส่วนหน้าที่สามงวดที่แล้ว เนี่ย ที่ชอบที่โชคเข้าห้าสองนะครับส่วนนี้หลุดหมดเลยนะครับ ไม่เคลียร์ก็หลุดนะงวดที่แล้วอ่ะ นี่สองสาม หน้าสองในหน้าสาม อันนี้ของใหม่นะครับทุกคนนะ ถ้าของเก่าแอดจะเขียนนะของเก่าแอดจะเขียนไว้ให้นะ แคปหน้าจอนะ มาดู หน้าสามหน้าสี่นะ นี่ นี่สามสี่งวดที่แล้ว หน้านี้หลุดหมดเลยนะครับเข้าแค่เลขเด่นห้านะครับก่อน หน้านี้เข้าสองห้าข้างบนนะล่างไม่เข้าเนาะ นี่เลข เด่นนะ นางฟ้าขาว อันนี้หน่วยล่างนะครับทุกคนงวดที่แล้วเข้านะ อ่า อันนี้งวดนี้ หน้าสี่หน้าห้าครับ หน้าสี่หน้าห้า ใครที่รอก็แคปหน้าจอนะครับ สี่ห้า หน้าหกเจ็ด อันนี้งวดที่แล้วครับ หกเจ็ด งวดที่แล้วไม่เข้านะทุกคน เข้าแค่เลขเด็ด อันนี้งวดนี้ครับ หน้าหกหน้าเจ็ด มาชนหน้าแปดกันนะครับ อันนี้หน้าแปด ทุกคนงวดที่แล้ว งวดที่แล้ว พญามังกรเข้าสองห้านะครับทุกคน ส่วนอันนี้ไม่เข้า นะ หน้าแปด พญามังกรงวดนี้ให้หนึ่งกับห้ามานะทุกคน เรื่องมันจะมาตรงนี้เรื่องนี้แค่นี้เลย นะ ห้าหนึ่งกับ ไอ้หนึ่งหก หนึ่งหกห้าสาม อ่าหน้าที่เก้า หน้าที่เก้างวดที่แล้ว ตรงนี้ก็เดินต่อนะครับโอ่งน้ำมนต์ หน้าที่เก้า เข้าห้านะโอ่งน้ำมนต์อ่า แปดกับเก้า เดี๋ยวมาดูหน้าที่สิบกันนะ คนนะ หน้าที่สิบเนี่ย งวดที่แล้ว หลุดหมดเลยนะครับทุกคนนะ หน้าที่สิบนี้ไม่เข้านะ อ้อ เท่านี้มีสีดำ เข้าห้าสองนะทุกคน สีดำ สีดำมีห้าสองนะงวดที่แล้ว <coughs> นี่ สีดำครับ สีดำเข้างวดที่แล้วจอมยุทธ เป็นเป่า เป็นเป่าเข้าสองห้านะ ตรงนี้หลุดอันนี้เข้าแค่หลักหน่วยนะทุกคนนะ อ่านี่ <coughs> หน้าสิบ หรือสิบเอ็ด งวดที่แล้วหลักสิบหลักหน่วยหลุดนะทุกคนเอาหลักหน่วยหลุดนะ เอ็มซีดำ ตรงนี้ ดักสิบหลุดมาสองงวดแล้วนะครับทุกคนนะ หน้าที่สิบสอง หน้าที่สิบสองงวดที่แล้วเขาก็เลขเด่นนะทุกคนนะ จับคู่ไม่เข้านะครับทุกคนนะ มาดู สามไปเลย สิบสามงวดที่แล้ว มีแค่เลขเด่นนะทุกคนนะ แต่สิบหน่วยบนตรงนี้เข้านะครับทุกคน สิบหน่วยบน กองพันเลขเด็ดงวดที่แล้วหลุดไปเลยนะครับทุกคนงวดที่แล้วแอดจับตรงนี้นะ หลุด ตะเคียนทองก็หลุดงวดที่แล้ว อันนี้นะทุกคนเลขเด่นสิบหน่วย ศูนย์หนึ่งสามสี่นะครับทุกคน ศูนย์หนึ่งสามสี่ มาดูหน้าที่ สิบสี่กันนะ สี่ อันนี้สิบสี่นะครับทุกคน งวดที่แล้วนี่หลุดกันเยอะนะครับทุกคนเขาก็เลขเด่นกัน นี่ก็เด่นห้านี่ก็เด่นสอง วันนี้เจ็ดกับศูนย์ชนกันที่ศูนย์นะ หน้าที่ สิบห้า งวดที่แล้ว ให้ล่างไปบนนะครับ ห้าสอง เข้าตรงนี้แล้วก็อันนี้ ตัวเดียวบนล่าง ให้สองนะงวดที่แล้วเข้านะ เข้าไปที่ห้าสอง อ่านี่สิบสี่สิบห้า นี่สิบสี่สิบห้าไปแล้วเอา ที่สิบหกนะทุกคนนะ สิบหก นี่สิบหกงวดที่แล้ว เข้าสองห้านะรางวัลที่หนึ่งนะผู้บน ล่างไม่มีนะครับล่างหลุด นะ วันนี้ก็หลุดมาหลายงวดแล้วนะ นี่เข้า หน้าที่สิบเจ็ดเพราะเขาแค่เลขเด่น นะตรงนี้นะ ตรงนี้หลักร้อยเข้านะทุกคน อ่า ให้รอ แคปหน้าจอเลย เจ็ดสิบ สิบหกสิบเจ็ดนะ วันนี้ รวยพันล้านให้หลักร้อยมาที่สามหกเก้านะทุกคนเด่นมากเลยนะ วันนี้ไม่สามก็เก้านะทุกคนนะ หลักร้อย มันอาจจะเบิ้ลก็ได้นะครับทุกคนนะงวดนี้นะ มาดูหน้าที่สิบแปดนะทุกคน สิบแปดงวดที่แล้วเขาแค่เลขเด่นกันเลยนะ เขาแค่ตรงนี้ หน้าที่สิบแปด ส่วนอย่างอื่นหลุด นี่หน้าที่สิบเก้า เขาแค่เลขเด่นสองตัวเดียวล่าง ส่วนอันอื่นไม่เข้านะ มีแค่นี้นะครับ ไวหรือช้าก็ไม่รู้นะทุกคนนะ วันนี้น่าจะไปเร็วนิดหนึ่ง ดูแล้วอ่ะ อ่า โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะ แอดขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ